สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ มาขึ้นภูตาเปอะเบิ่งนะครับพุ้นน่ะ เนี่ย
ภูสี่ว่าซั่น
ภูแรกนี่ถ่ายบ่ได้ ฝนตก มึงพากันถ่ายเห็ดใส่อันอิหยังก่อ ใส่ถุงเบิดละมึงเนี่ยแต่ละคน
ใส่ยัดใส่รถไปแล้ว
นะ
ผู้ละสองกระตาว่าซั่น
น่ะ แต่ละคนสิขึ้นย่างขึ้นภูพุ้นครับ ไกลๆ พุ้น
โอ้ นั่นตกลง
เบิ่งครับพุ้นครับ พ่อใหญ่องค์ ชูมือกันนะ สองนิ้ว สองนิ้ว เพิ่นนะ สองนิ้วพุ้น ธรรมชาติเรา
เอ๊ะ เด็กก็ตก
เบิ่งนี่ครับ พุ้นนะครับ เบิ่ง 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 นะ เอาใส่กระต่าก่อน นะ แม่งเสียงเศร้าแม่ง วิ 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 ใส่ตากระต่าเจ้าพุ่นนะ
น้องออกทั้งไปบ่ได้
โอ้ ตาย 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 เบิ่งพุ่นครับ ตัดเอาโลด จะไปจิ้มมันเถอะ
เออ สิพ่อ
ใส่
เออ อิหยังกัดบัด
เออ
ฮะ ดอกงาม ต้นไม้อยู่ใต้หักไม้
นี่เห็ดเผาะก็มีครับเนี่ย เด้อ พุ่นนะ เบิ่งครับ นี่ครับ เห็ดนางงัวครับ นี่ครับ เบิ่งครับ พุ่นนะ เอ้ย เกิดอายะยุงเนี่ย นะ อ้วน อ้วน แม่ครับ มีแต่เห็ดอันเดียว เห็ดหน้าวัวครับ เห็ดหน้าวัว ดูสิ กำลังสิเกิด นี่ดอกหนึ่งงามงาม ดอกตุปุติปิ อุปุอิปิ เบิ่งครับผม อะไรเอ่ย เหลืองๆ นี่ครับ เห็ดระโงกสองดอกครับ มาฟังเสียงเซาด้วยครับ เกือบตาย เอ้ย เบิ่งนะครับพุ้นนะ โอ้ย เอา พ่อใหญ่นายเก็บให้แหน่ เก็บให้แหน่ เออ เอามีดตัดก้นแหน่ เอา นะ เอานี่มีดอ่ะ เออ พุ้นนะ เออ ตัดก้น ไป นะ เอ้ย โชว์ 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 นางอ่ะ เบิ่งไงครับ อาเต้ง อาเต้ง ตัดไปอันนั้นไหมเนี่ย ไปวัด มื้ออื่นเด้ แม่นบ่ พุ้นน่ะ ดอกบัวสวรรค์ เออ นี่ละ ฮะ
มันบานบ่ล่ะ บัวสวรรค์มันบานบ่ล่ะ
นี่ครับ ลงมาแล้วครับ แต่ละคน คู่ที่สอง กะต่าที่สอง ว่าเดี๋ยวไปพุ้นละ ไปหม่องพุ้น หม่องรถพุ้น นี่ครับผม คลิปเขาเจ้าได้เห็ดระโงก
ได้เบิดทุกคนอยู่ดอก
เออ นี่ครับ เบิ่ง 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 เบิ่ง
เออ มันกำลังออกเลยนี่ มาเก็บอีก
มัน เออ ดินกามก็สิอยู่ป่า
อื่นมันก็บ่อันนี้ดอก
มันดินกาม คันฝนบ่ตก
คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ แต่ละคน อันนี้บ่รวมอีกกะต่าแรกอยู่รถ เบิ่งครับผม เห็ดแต่ละคนถืกฝนเปียกเบิดเนี่ย
เบิ่ง เบิ่ง ของแท้ ของแท้
นะ
ลงไปบาด ลงไป ลงบาด ก็ลงไปน่ะ ชัด ลงไป
พุ้นน่ะ เบิดแต่ละคนมึงเนี่ย เออ ของดำ ของดำ
เบิ่ง เบิ่งซ้ำน่ะ
เออ
เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่นะ
เออ
เห็ดไข่นี่ เห็ดไข่
หมาน หมาน หมานสุคน เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่ง เบิ่ง มาดามให้ มาดาม
เออ น่ะ
เห็ดไข่